เย้
MUSIC GURU โดยผู้รู้ตัวจริงครับมาก็หลังจากที่เราไปโปรโมทไว้ใน
ครับ
Facebook นะฮะว่าเดี๋ยวต้อมจะเข้ามาร้องเพลงสดๆครับก็มีน้องนะฮะที่อยากรู้ วิธีการเทคโนเทคนิคนะครับส่งข้อความมาถามไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะฮะอยากถามต้อลว่า มีวิธีการเลือกร้องเพลงประกวดยังไงนะครับระหว่างเลือกเพลงที่ชอบดีไหมหรืออารมณ์ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
คือสมมุติถ้า เอาจากประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาสมัยก่อนที่จะมาเป็นแบบประกวดอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนแบบก็เดินสายเหมือนเป็นเด็กเดินสายร้องเพลงปกติ
ครับผม
อืม
คือแต่ละที่ก็จะมีธีมของเขาอย่างเช่นเป็นเพลงพระราชนิพนธ์บ้างเป็นเพลงอ่าสมมติเป็นเพลงเกี่ยวกับโจทย์ของเขาอ่ะ
อืม อืม
ซึ่งบางทีเขาก็จะมีเพลงกำกับมาให้เลยแต่ว่าสมมติถ้าเราไปประกวดแบบอย่างงานอะไรก็ได้แล้วก็เลือกเลือกเพลงที่เราชอบดีที่สุด
อืม
คือเหมือนมันอย่าอย่าคิดว่าฉันจะต้องโชว์พลังอย่างเดียวจะต้อง
อืม
เอาเพลงที่ยากมากๆเพื่อที่จะเอาไปโชว์ให้เขารู้สึกถึงว่าเราเก่งอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ถ้าคือถ้าคือเราตีความมาอย่างนั้นอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเราร้องเพลงที่ยากซึ่งแค่นั้นเองมันไม่ได้ออกมาจากความรู้สึกเรา
อืม
โอ
ครั้บ
มันไม่ได้ออกมาจากจากใจถ้าเราร้องด้วยความชอบแล้วเรารักมาแล้วเราสนุกกับมันอ่ะความสนุกความ ทุกอย่างมันจะออกมาเองแล้วเขาก็จะเห็นมุมของเราที่เฮ้ยมันใช่นะมันไม่ใช่แค่คุณเก่งแต่คุณมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณมีเสน่ห์ด้วยอะไรเงี้ยคือกลายเป็นว่าคุณก็ต้องเอาเพลงที่เราชอบนั่นแหละดีที่สุด
อืม อืม อืมแต่อย่างนี้บางทีมันก็จะมีเรื่องของการต่อยอดด้วยนะเพราะว่าบางทีเพลงที่ชอบ
ครับ อ่า
คุณอาจจะร้องได้ไม่ดี มันจะมีเพลงที่แบบมันเข้ากับคีย์เสียงของคุณ
อ๋อใช่ใช่ อ่า
นะฮะเข้ากับอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ต้องใช่ใช่ทุกอย่างมันต้องเอามาเอามามามาดูเอามาดูมาเลือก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 มาว่าไม่ใช่มีแค่แบบสิ่งที่เราชอบอย่างเดียว
อืม อืม เอาที่ร้องได้แล้วต้องชอบ
ใช่
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมันต้องเอามาทั้งสองอย่างคือแบบว่า
า มันต้องมีบ้างแหละนะ
ไม่ใช่ว่าชอบแต่ร้องไม่ได้ปีนเสียงอยู่นั่นแหละ
เออ มันไม่ใช่เพลงที่เราชอบแล้วก็แบบ
พัง ครับผม
ครับ
โอ้โหร้องยากมากอะไรเงี้ย
อ่
อืม
มันต้องเป็นไอ้ที่เราชอบแล้วเรารู้สึกว่าเราร้องเพลงนี้ได้และดีด้วยคือ
า
อืม
แบบร้องออกมาแล้วมันโอเคไม่ขัดเขินแบบออกมาเป็นตัวเราเองที่สุดเสียงมันเหมาะกับเรามากที่สุดอะไรเงี้ยคือ
ต้อง อ่า
อืม
ต้องดูทุกอย่างมารวมกันแต่ที่หลักๆคือคือเราต้องต้องชอบมันก่อนคือเรา
ใช่
อืม
ต้องรักรักในเพลงที่เราจะร้องอะไรเงี้ยแล้ว
ต้องครับ
แน่
ก็ถ่ายทอดมันออกมาครับ
เออ
ครับผมนี่เป็นวิธีการของคุณต้อลนั่นเองนะครับ
สุดยอด
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี